ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องเอิร์ธสายจกนะครับ ดูอาจารย์เคิงสายโหดครับนี่ สาดน้ำหาปลานะครับ โอ้ปลาซิวกระโดดเต็มเลยครับ ถังถังถังมา ถังมาที่ดน อู้ อู้ มีถังมามี โน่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 เฮ้ย อู้ อู้ มีแต่ปลาดุกครับปลาดุกเยอะมากครับ ดูครับ อู้ต้องเอาเอาจานมา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อืม อุ้ย สลิดสลิดสลิดเลย สลิดบางโบครับสลิดบางโบเฮ้ยทอด ปลาดุกเยอะมากครับ อืม อู้แมงกะชอนเยอะมากครับอู้ออกเต็มเลยแมงกะชอนครับ
เม่ อาเม่ เดี๋ยวกูโม
อืม เยอะเยอะเยอะจานหมดพอเลยดูแต่ไหนดูว่าอะไรถมๆลังนู้แต่ไหนนึงก็ไปฮะ อู้ปลาดุกเยอะมากครับ นี่ตัวตัวใหญ่ๆเลยครับ เดี๋ยวรอให้แก สาดน้ำ เห็นแล้วครับ นี่นะครับปลาสลิดครับ ได้ปลาสลิดมาตัวหนึ่งครับ เยอะ ปลาเยอะครับในโบ อือหือ โหดจัด <laughs> อู้แมงกะชอนพี่น้องดูครับแมงกะชอนออกเต็มเลยครับนี่ นี่ อือหือ ปลาหายหมดแล้วครับ นี่นี่ปลาสลิดอีกแล้วปลาสลิดอีกแล้ว ปลาสลิดอีกแล้วนี่น้ำเยอะครับปลามันไปหมดเลย เจอแต่ปลา ปลาสลิดอีกตัวนี่อยู่ตรงนี้เลยหายแล้ว ไหนปลาหายหมดแล้วครับ ก็เคยเจ้าตีนมวยหนู อือหือ นู่นนู่นตรอยมวยมันปลาสลิด สุดจัดอู้แมงกะชอนเยอะมากเลย ยอมรับเลยครับ ออกเยอะมากครับแมงกะชอนครับ โอ้โห มันลุ้นครับลุ้นครับว่าจะเจอตัวใหญ่มาหรือเปล่าครับ แต่เมื่อกี้เจอปลาดุกตัวใหญ่หลายตัวอยู่ครับแต่ว่า มัน น้ำมันเยอะครับ ขนาดปลาสลิดยัง หาย ขนาดปลาสลิดยังหายเลยครับเมื่อกี้ ปลาสลิดตรงนั้นแหละ ตรงข้างหน้าตรงนั้นแหละตัวหนึ่ง ข้างหน้าตรงนั้นแหละตัวหนึ่ง นั่นแหละตัวใกล้ขาตรงนั้นแหละ เออ ดินทับแล้ว ตรงนี้หายเลยครับ จิ้งหรีดแมงกะชอนอะไรออกเต็มเลยครับ ดูน้ำครับพี่น้อง มิดข้อเท้าแล้วครับ นี่ผมเห็นปลาดุกอยู่ตรงนี้เลยหลายตัวเลยนี่ อ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์อ้น เดี๋ยวให้อาจารย์อ้นรอลุ้นปลาตรงนี้คนเดียวนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูในบ่อนะครับที่ แกวิทน้ำมานะครับ ดูครับปลาเยอะครับ นี่ครับน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ เอ๊ดินไม่น่าไว้วางใจเลยครับดิน ดูครับโอ้โห ปลาซิวก็เยอะครับ โอ้ปลาซิวเยอะมากครับ น่าจะมีปลาไหลนะพี่น้อง อู้ปลาช่อนครับปลาช่อนตัวใหญ่ครับนี่ นี่ นี่ปลาช่อนตัวใหญ่ปลาช่อนตัวใหญ่ปลาช่อนอืม เดี๋ยวเดี๋ยวโดนนะเดี๋ยวโดน <laughs> เดี๋ยวโดนนะปลาช่อนตัวใหญ่ครับ จอมลงทุนอยู่แล้วครับจานเคิงเนี่ย น้ำเยอะครับ ตักแป๊บเดียวครับเกือบหมดแล้วครับ นั่นปลามันไปโน่นหมดแล้วครับ นั่นครับโอ้โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่มาแล้วตัวใหญ่ครับพี่น้อง อู้นี่มุดอยู่ตรงนี้ครับ ตัวกับโลครับนี่ นี่อยู่ตรงนี้ครับ จานอ้นไล่จับ จานอ้นไล่จับปลาอยู่นู่นครับสงสัยจะเจอตัวใหญ่ครับพี่น้องอู้นี่ตัวเป็นโลเลยครับพี่น้อง นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ สักครู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้แน่นอนครับ โอ้โหครับโอ้โห สระไม่ได้สูบนะครับพี่น้อง สระไม่ได้สูบนะครับเอาไมโครวิทเอาเลยครับ ดูครับกุ้งพวกกุ้งพวกปลาซิวก็เยอะครับ โอ้ นี่ปลาดุกปลาดุกไปแล้วปลาดุกไปแล้ว เดี๋ยวพี่น้องดูปลาช่อนตัวใหญ่นะครับนี่บุ๊บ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 นั่น อืมเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ได้แน่นอนครับ ใจเย็นครับตัวกับโลครับตัวนี้ จานอ้นได้ปลาช่อนตัวใหญ่นะครับ ประมาณครึ่งโลครับ ดูครับ เยอะนะปลาเยอะครับ นี่ปลาช่อนตัวใหญ่อยู่ตรงนี้หลายตัวเลยครับนี่ มันขึ้นมาซุกอยู่นะครับ มันขึ้นมามาซุก มันไม่กล้ามันมันไม่กล้าลงไปหรอกครับ นั่นตรงนั้นก็มีนะครับนั่น เอาเดี๋ยว รอชมครับว่า เราจะได้ปลาเยอะขนาดไหนนะครับ เพราะว่าปลาเยอะมากครับ ดูครับพี่น้องโอ้โห อู้ปลาดุกครับ อือหือ ปลาดุกธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ปลาดุกเลี้ยงนะครับ ปลาก็ปลาปลาช่อนมีแต่ตัวอ้วนครับ เพราะว่า แถวนี้มัน มีกุ้งมีปลาซิวมีอะไรให้มันกินเยอะอาหารเยอะครับ ถือว่า ปลาก็เลยอ้วนนู่นครับ ตรงหลุมตรงนั้น เยอะอยู่นะครับ อู้ปลาซิวครับเสียดายมากครับ เยอะมากครับ ปลาซิวโคตรเยอะครับ กุ้งกุ้งฝอยครับ นั่นปลาช่อนลงมาอีกแล้วครับ ตัวเล็กครับ นาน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  นี่ครับเห็นไหมดินโผล่มาเนี่ยนะครับ ปลาใหญ่ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องเอิร์ธสายจกด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ